เชื่อว่าใครเห็นคลิปนี้ก็ตกใจคุณผู้ชม
อืม
ครับ
คลิปแบบว่ามีเม็ดสีชมพูชมพูอะ
เออ
เออ
ลอยมาตามน้ำ
อะไรลอยมากับน้ำ
ทุกคนบอกม้าหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าม้าน้ำของจริง
อา
ม้าน้ำของจริง
เออ
เออ
ม้าที่เราพูดถึงคือยาบ้าค่ะ
ครับ
คือมันมากับน้ำท่วมอะคุณผู้ชมเห็นว่ามาจากเขต8สงขลา
อืม โอ้โฮเขต 8นี้ก็เดือดสุดๆเลยนะคะ
โอ้ ขึ้นชื่อไง
หลายคนเห็นคลิปแล้วตกใจโอ้โหมาขนาดนี้เลยเหรอคะอ้าวแต่ล่าสุดผู้ก่อเหตุถูกจับแล้วนะคะเห็นเขาว่าคลิปที่เราได้ดูกันไปตกอกตกใจกันไปอ่ะความจริงแล้วคอนเทนต์ค่ะเอาไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เออ
อุ้ยกล่องไก่นี่จังหูเม็ด อุ้ย แดงร้อนจมเดาเองไหมนี่อุ้ย อุ้ยหอมโจ้แล้วพี่น้องเออ ลอยมาเต็มน้ำเม็ดแล้วตาย อู้ ตายไอ้ยาละก้า ลอยมาเต็มเม็ดเลย
เนี่ย ข้อความเขียนว่าม้าหลุดคอกของซอยไหนคะ
เออ
ชาวเน็ตดูคลิปแล้วบอกอ้าวม้าน้ำ
เออ
หมาน้ำของจริงหมาลอยมากับน้ำก็คือยาบ้าเนี่ยแหละ
พอเม็ดมันแบบชมพูชมพูเนาะเหมือนยาบ้านะคะ
ค่ะ ใช่ก็คือเลยแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยคุณผู้ชมว่าโอ้โหน้ำท่วมหาดใหญ่สงขลาแล้วเจอยาบ้าลอยมากับน้ำแบบนี้จากข้อมูลระบุว่าเป็นภาพยาบ้าลอยน้ำในเขต8สงขลานะคะที่หาดใหญ่แหละแต่สุดท้ายกลายเป็นโอลาพ่อเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องเป็นราวปุ๊บก็ไปตรวจสอบนะคะ
เออ เออ
สำนักงานปปส.ภาค 9บอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ยาบ้าเป็นแค่อะไรรู้ไหม
อะไรอะ
อาหารเม็ดของนกเอี้ยง
อ๋อ
มันคืออาหารนก
อ๋อ หน้าตามันเหมือนกัน
แรงมากเออ
ค่ะ นี่ผู้โพสต์คลิปเนี่ยความจริงก็ไม่ได้เป็นคนสงขลาไม่ได้เป็นชาวหาดใหญ่ด้วยนะเขาเป็นชาวนครศรีธรรมราชค่ะสารภาพว่าคลิปที่เห็นกันเนี่ยแค่คอนเทนต์
เออ
หวังเพิ่มยอดวิวไงก็เลยนำอาหารนกเอี้ยงที่เลี้ยงไว้ค่ะมาลอยกับน้ำแล้วพอดูเผินๆมันก็เป๊ะเลยนะคะภายในซอยบุญพาตลาดหัวอิฐอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ปปส.ไม่สามารถดำเนินคดีได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ครอบครองสิ่งของผิดกฎหมายสิ่งที่ทำได้ก็คือตักเตือนนั่นเองสำหรับเขต8เนี่ยถ้าพูดถึงโอ้โห ต้องบอกว่าหลายๆคนไม่เคยรู้จักเขต8มาก่อน
ครับ
อืม
ไม่เคยรู้จักเขต8หาดใหญ่สงขลามาก่อนจนกระทั่งน้ำท่วมครั้งนี้
ค่ะ
ครับ
คือดังเพราะเสียงปืนเลยนะคะ
มันมีเสียง
ค่ะ
เออ
ปั้งมา3ปั้งเนี่ยโอ้โหดังไปทั่วโลกโซเชียลเลยคุณผู้
อืม
แล้วมันไม่ใช่แค่ปั้งรอบเดียวด้วยไงคุณ
ชม
อืม
ครับ
มันปั้งตั้งหลายรอบนะคะ
นะ
อ่า
จนเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไมเขต8มันมีอะไร
เดือดขนาดนี้ทำไมชาวบ้านคือกู้ภัยเนี่ยเขาไปช่วยนะ
อืม
ค่ะ
แต่ทำไมต้องไล่กู้ภัยออกมาด้วยถูกไหม
ครับ เออ
จริงจนตอนนี้ก็คือขึ้นชื่อเลยว่าเป็นพื้นที่อันตรายในภารกิจช่วยน้ำท่วมค่ะเพราะว่าทีมกู้ภัยเองจิตอาสาเองถูกไล่ตะเพิดออกมาข่มขู่ด้วยการถูกยิงปืนนะคะถูกปาข้าวของใส่เรือเสียหายแล้วก็ยังถูกล้อมเรือปล้นทรัพย์อีกจน
เออ
อืม
หลายทีมท้อใจขอถอนกำลังและจนล่าสุดเห็นมีข่าวว่ามีการส่งหน่วยซิลเข้าไป
ครับ
หน่วยซิลก็โดนเหมือนกันร้องห่มร้องไห้อัดคลิปกันมาเนี่ยกู้ภัย สมาคมกู้ภัยสันกำแพงเชียงใหม่บอกเข้าไปช่วยโดนปืน ยิงใส่เรือกว่า 20 นัดนะ
เออ
อันนี้เป็นกู้ภัยนะแต่ว่าหน่วยซีลเนี่ยก็คือเรียบร้อยดีเพราะเหมือนก่อนหน้านี้เห็นมีข่าวออกมานะว่าเหมือนแบบเป็นหน่วยซีลถูกเขต8จับเป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่ 40,000 เนี่ยก็คือความจริงเนี่ยทางพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์นะคะโฆษกกองทัพเรือบอกว่าเรื่องที่มีทนายความคนหนึ่งมาโพสต์ว่าหน่วยซีลถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยยืนยันว่ากองทัพเรือนะคะจะไม่มีการแจ้งความเอาผิดแต่อย่างใดแต่ถ้าหากมีโอกาสก็อยากจะขอเข้าไปพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจเพราะว่าแต่ละคนอาจจะได้รับการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
อืม
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะคะ
ค่ะ
นี่แหละก็เขต8ก็เลยกลายเป็นเขตที่ขึ้นชื่อไปเลย
เดือดไปเลยนายกว่าไง
ครับ
นะคะ
บ้างอะเรื่องเนี้ย
นายกลงพื้นที่ไปค่ะนายอนุทินนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปเอง
อืม
เขต8ว่าขึ้นชื่อใช่ไหมนายกไปเองค่ะ
ลงพื้นที่เลย
ขอไปดูซะหน่อยว่าจะดุขนาดไหนกัน
ใช่ปรากฏพอนายกมาถึงปุ๊บชาวบ้านเข้าไปบอกนายกบอกไม่เหลืออะไรเลยบ้านพังหมดแล้ว
อา
แล้วก็ช่วงน้ำท่วมสูงเนี่ยไม่มีรถไม่มีเรือเข้ามาช่วยอพยพออกจากพื้นที่เลยนายกยกมือขอโทษค่ะบอกให้ชาวบ้านอดทนนะเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยรัฐบาลจะอนุมัติโครงการสนับสนุน 100,000 บาทสำหรับซ่อมรถซ่อมบ้านแล้วก็อีก 100,000 บาทสำหรับฟื้นฟูกิจการรวมถึงมาตรการเงินกู้ไม่มีดอกเบี้ยด้วยส่วนในโซเชียลเนี่ยที่พากันแชร์ข่าวนะบุคคลเขต8จับหน่วยซีลที่แฝงตัวเข้าไปเป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่ 40,000 บาทอันเนี้ยทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาตรวจสอบแล้วค่ะไปยังเสนาธิการทัพเรือภาคที่2ยืนยันอย่างที่จินนี่บอกไปนะคะบอกว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะแล้วก็ขอความร่วมมือใครเห็นอะไรพวกนี้อย่าไปแชร์ต่อขอให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการเท่านั้นที่บอกเขต8ห้าวสุดจับหน่วยซีลแฝงตัวเป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่
อืม
40,000 บาทเนี่ย
อืม
ไม่เป็นความจริง fake news ค่ะยืนยันแล้วนะคะเรื่องนี้
อื ม อืม
แล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้จริงๆเรื่องที่มัน sensitive อะเราก็ไม่ควรหยิบจับมาเล่นมากไปอย่างแบบยาบ้าลอยน้ำอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
สถานการณ์ปกติก็หนักอยู่แล้วมาเล่นคอนเทนต์แบบนี้อาจจะทำให้แบบเจ้าหน้าที่ต้องเหนื่อยไปตามอีกหลายมุม
เป็นคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์
ไม่สร้างสรรค์แล้วเดี๋ยวนี้นะเอา
ไม่สร้างสรรค์
AI มา gen ภาพอะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ไอ้พวก fake news เหล่านี้นี่คือแบบในสถานการณ์ที่เราต้องการความจริงมากที่สุดเนี่ยนะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วพอมาเจอภาพอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหหลายคนก็ตื่นตกอกตกใจกันไปเนี่ยนะคะแล้วกับภาพที่มันไม่เป็นจริงเนาะก็ขอความร่วมมือเนาะเออ
ค่ะ ใช่เพราะว่าที่แบบมีคนเอา
ก็
AI มาเจนภาพว่าทหารถือปืนเข้าไปในพื้นที่เขต8อะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยก็คืออันเนี้ยก็บอกกันว่าเป็นภาพ AI นะ
อา
เออนะคะ
มันไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่สร้างสรรค์ไม่เอาไม่เล่นแบบนี้นะคะ
ก็ ครับเอาเป็นว่าติดตามจากช่องทางที่เชื่อถือได้เอาแค่นั้นก็พอคุณผู้ชม
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ